ชาแซม หนุ่มหน้ามนนามว่าบิลลี่ที่ได้พลังแชมเปี้ยนนามว่าชาแซมมาครอบครองในภาคที่ 1 บอกได้เลยว่าในภาคที่ 1 นั้น ผมถือว่าเป็นศักราชใหม่ของภาพยนตร์ DC เลยก็ว่าได้ เนื่องด้วยหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมา มันค่อนข้างอึมครึม หลงทิศทางกันมาก โดยเฉพาะพยายามเร่งตาม speed ให้ทันในค่ายของมาเวล เรียกได้ว่ามาทำกันแบบเละเทะกันเลยทีเดียว ทำออกมาดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่สำหรับชาแซมในภาคหนึ่งนั้น มันเป็นอะไรที่เปิดมุมมองใหม่ๆ ของ DC ได้อย่างมากเลยทีเดียว ทั้งมุกตลก ทั้งการต่อสู้ เนื้อหา เป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียกกระแสได้ดีทีเดียวครับ แต่วันนี้เมื่อภาค 2 ออกฉาย และผมเพิ่งไปดูมา บอกได้เลยว่า ผมเองแบกความคาดหวังของชาแซมไว้บนหลังกันอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผมจะต้องเลือกชม ระหว่างจอห์นวิค4 และชาแซม 2 โดยกระแสของจอห์นวิคมาแรงมากครับ และรู้ว่าหลายๆสื่อต่างปรบมือ การแสดงอันยอดเยี่ยมของคีอานูรีฟกับจอห์นวิคกันแบบทั่วโลก ผมเลยคิดว่าชาแซมน่าจะเป็นภาพยนตร์ฮีโร่ที่มาเบรกจอห์นวิค4ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว เลยตัดสินใจเข้ารับชมชาแซมทันทีครับ เอาละครับ ผมพูดมาถึงตอนนี้ ต่อจากนี้คือเนื้อหาที่บอกได้เลยว่า จะเป็นเนื้อหาใจความสำคัญที่มีสปอย และเชื่อผมเถอะครับว่า ถ้าคุณรับฟังจนจบ ก็เพื่อตัวคุณเองทั้งนั้น จะได้ไม่ต้องรู้สึกบางอย่าง เหมือนกับผม เรียกได้ว่าไม่คาดหวังมาก แล้วก็จะไม่ผิดหวังมาก ซึ่งบอกได้เลยว่าเมื่อผมไปดูแล้วค่อนข้างผิดหวังมากเลยครับ ชาแซม2 จุดเดือดเทพเจ้า แค่ชื่อเรื่องและตัวอย่างก็คิดว่าน่าจะเดือดน่าดู แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เราสมหวังกันสักเท่าไหร่ โดยในตอนท้ายของชาแซมภาคหนึ่งนั้น เราจะเห็นว่าบรรดาพี่น้องในบ้านของบิลลี่ ต่างได้รับพลังวิเศษของชาแซมร่วมกันทำให้แต่ละคนมีพลังที่แตกต่างกันออกไปตามชื่อของชาแซม พี่น้องบางคนมีพลังพิเศษสามารถเหาะได้ บางคนมีพลังความเร็ว บางคนมีความฉลาด บางคนปล่อยพลังได้ เรียกได้ว่าเป็นการหารพลังกระจายกันอย่างเท่าเทียมกันนั่นเอง แต่สำหรับชาแซม2นั้น ทุกคนกลับเหาะได้ครับ แถมมีพลังความเร็ว และมีกำลังมหาศาลไม่ต่างกันมากนัก หากใครไม่เคยชมชาแซม1มาก่อน ก็คงมองว่าหนังฮีโร่ก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ แต่สำหรับผมมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่เลยทีเดียว การที่มีพลังแตกต่างกัน เวลามีภารกิจนั้น แต่ละคนจะหยิบเอาจุดเด่นของตัวเองมาโชว์ได้ แต่นี่กลับเหาะได้เหมือนกัน มีพลังเหมือนกัน ผมเองก็เลยสับสนว่า พลังพี่น้องของแต่ละคนที่ได้รับมานั้น มันคือมากองรวมกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วหารพลังแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันหรือเปล่า เรียกได้ว่าสับสนตั้งแต่ต้นเรื่องกันเลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาเนื้อหาเมนหลักของเรื่องเป็นเรื่องของบุตรสาวทั้ง3ของแอตลาสอย่างเฮอร์เพล่า คาลิปโซ และแอนเทีย เคยถูกขังในดินแดนของแอตลาสจากฤทธิ์ของพ่อมดที่ได้ดึงพลังของเทพทั้ง6มาไว้ในไม้เท้าและหลบหนีไปทำให้บุตรสาวทั้ง3คนนั้นเกิดความแค้นที่อยากจะกอบกู้แผ่นดินของตนเองแต่ก็ไม่สามารถหลุดออกมาจากโดมเวทมนต์ได้ และในชาแซมภาคที่1เราเห็นว่าเมื่อบิลลี่แบ่งพลังให้น้องเท่าๆกันเรียบร้อยชาแซมก็เลยทำการหักไม้เท้าทิ้งแล้วก็ทิ้งไว้ที่นั่นจริงๆครับการที่ไม้เท้าวิเศษของพ่อมดหักทำให้โดมเวทมนต์ที่กุมขังของบุตรสาวทั้ง3คนของแอตลาสนั้นก็ได้พังทลายลงนางทั้ง3จึงได้เวลาทวงแค้นโดยการออกไล่ล่าเอาพลังของพี่น้องทั้ง6จากไม้เท้าคืนและผลไม้แอปเปิลทองคำที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะกอบกู้แผ่นดินของตัวเองอีกครั้ง โดยที่ความอีหยังวะก็เกิดขึ้นเมื่อเหล่าพี่น้องได้ไปเก็บไม้เท้ามาได้แถมให้พ่อมดได้ใช้คาถาชาแซมเรียกคืนให้ไม้เท้าที่หักมีสภาพกลับมาใช้งานได้อีกครั้งการดูดพลังคืนของแชมเปี้ยนสู่ไม้เท้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นณจุดนี้เองครับโดยที่ความงงงวยมันเกิดขึ้นเมื่อเหล่าพี่น้องเริ่มถูกดูดพลังของแชมเปี้ยนคืนเหล่าพี่น้องของชาแซมทำให้คนที่ถูกดูดพลังไปนั้นกลายเป็นเด็กหรือเป็นคนปกติไม่มีพลังวิเศษอะไรอีกแล้วจากเดิมที่เข้าใจว่าพลังของชาแซมนั้นมาจากเทพทั้ง6นั่นก็คือซาโลมอนเฮอร์คิวลิสแอตลาสซุสอะคิลิสและเมอร์คิวรีซึ่งโซโลมอนเองคือเจ้าแห่งความปัญญา เฮอร์คิวลิสเองคือเจ้าแห่งพละกำลังแอตลาสคือเจ้าแห่งความอดทนซุสคือเจ้าแห่งพลังอำนาจ อะคิลิสคือเจ้าแห่งความกล้าหาญและเมอร์คิวลิสคือเจ้าแห่งความเร็วนั่นเอง และเมื่อเหล่าสามพี่น้องของแอตลาสเริ่มดูดพลังคืนกลับไปได้จาก1คนเป็น2คนเป็น3คนจนถึง5คนนั่นก็ควรจะเป็นไปได้ว่าชาแซมในร่างของบิลลี่ควรจะมีพลังแชมเปี้ยนเหลืออยู่แค่เพียง1ส่วนจาก6ส่วนเท่านั้นแต่กลับต่อกรกับสามพี่น้องแอตลาสได้อย่างเฉยเลยในเมื่อก่อนหน้านี้นั้นสู้ร่วมกันกับพี่น้องกับทำอะไรแทบไม่ได้ฟังดูแล้วงงไหมครับ ซึ่งประเด็นสำคัญของสามพี่น้องคนหนึ่งต้องการสันติอยู่ร่วมกับมนุษย์อีกคนกลับต้องการฟื้นฟูอาณาจักรของตนเองส่วนอีกคนนั้นกลับมีความแค้นต่อมนุษย์เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปแค้นมนุษย์ตอนไหนวะตัวของพ่อมดเองนั้นเขาได้เอาพลังของเหล่าพี่น้องมาใส่ไว้ในไม้เท้าแล้วก็กักขังพวกสูไว้ในดินแดนโดมเวทมนต์แต่พอออกมาได้ข้านี่แค้นมนุษย์ยิ่งนัก จะทำให้มันรู้ว่ามันจะต้องเจออะไรบ้างว่าแล้วครับก็เอาเมล็ดพันธุ์จิ้มโบ๊ะลงกับพื้นดินเพื่อให้ต้นไม้มันเติบโตที่โลกโดยทั้ง3คนก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าพืชพันธุ์นี้มันปลูกได้แค่บนแอตลาสเท่านั้นแต่ถ้าปลูกบนพื้นโลกมันจะเรียกปีศาจขึ้นมาแทนและต้นไม้จะอยู่ได้ไม่นานแต่ก็ยังดันทุลังจะปลูกบนโลกเพื่อแก้แค้นมนุษย์เพียงเท่านั้นเอง เอาละครับโดยรวมของภาพยนตร์เรื่องนี้บอกได้เลยว่ามันค่อนข้างอ่อนมากเลยทีเดียวกลายเป็นหนังฮีโร่เด็กที่ขาดเสน่ห์แบบชาแซมในภาคที่1ไปซะหมดหากใครไม่เคยดูภาคที่1กลัวจะดูภาค2ไม่รู้เรื่องบอกได้เลยครับว่าเข้าโรงช้าไป30นาทียังดูเข้าใจเลยครับเพราะหนังมันมีประเด็นอยู่แค่อยากกู้คืนอาณาจักรและกลับไปแก้แค้นมนุษย์เพียงเท่านั้นเอง ส่วนกองทัพปีศาจที่ถูกปลุกขึ้นมานั้นไม่ว่าจะเป็นตัวของฮาบี้ไซคลอปแต่ละตัวดุร้ายและดูโหดร้ายกันเลยทีเดียวครับและผมก็คิดว่ากองทัพปีศาจเต็มเมืองขนาดนี้จะไปสู้ยังไงวะสิ่งเดียวที่พอจะรับมือได้นั่นก็คือยูนิคอร์นครับมันคือสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดดุร้ายที่สุดมันไม่ได้น่ารักอย่างที่พวกเจ้ารู้จักและมันจะกินแค่ผลไม้หรือของหวานทิพเทพเท่านั้นเอง ฟังดูแล้วโอ้โหจะไปเอายูนิคอร์นมาเป็นพวกได้ยังไงวะในเมื่อมันเก่งระดับนั้นและสามารถมาไล่ต้อนปีศาจได้แต่มันก็กลับดุร้ายจนแทบไม่มีใครอยากจะเข้าไปยุ่งแต่น้องสาวคนเล็กของชาแซมกลับไปกำลาบยูนิคอร์นซะอยู่หมัดเลยทีเดียวแถมวิธีการกำลาบนั้นโดยการเอาลูกอมขนมหวานไปโปรยใส่แค่นั้นเองอะไรวะ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจเมื่อรู้ว่าไม้เท้าวิเศษนั้นสามารถดูดพลังไฟฟ้าได้ชาแซมเลยมองว่าถ้าปล่อยไฟฟ้าออกไปจากมือให้ไปโดนโดมเวทมนต์มันจะเด้งไปเด้งมาหลังจากนั้นก็คิดแผนบ้องตื่นได้ด้วยการจะปล่อยไฟฟ้าไปถี่ๆรอบๆตัวเพื่อให้มันเด้งไปเด้งมาในโดมเวทมนต์นั้นก่อนที่จะเอาไม้เท้ามาดูดพลังสายฟ้ามากักเก็บในไม้เท้าให้เป็นคล้ายๆกับแบตเตอรี่ก่อนที่จะปล่อยออกมาในตอนสุดท้ายนั่นเองครับซึ่งผมบอกว่าบ้องตื้นก็คือบ้องตื้นจริงๆทำไมวะทำไมต้องปล่อยไฟฟ้าออกจากตัวเพื่อให้มันเด้งไปเด้งมาแล้วค่อยเอาไม้เท้ามาดูดพลังด้วยไม้เท้าอยู่ที่มือซ้ายมือปล่อยกระแสไฟฟ้าอยู่ที่มือขวาก็ทำไมไม่ปล่อยกระแสไฟฟ้าไปที่ไม้เท้าตรงๆเลยวะจริงไหมครับผมก็งงจริงๆว่ามึงจะปล่อยสายฟ้าออกไปรอบๆตัวทำไมเพื่อมาตามไล่เก็บชาร์จพลังอีกทีเนี่ยนะ สิ่งที่มีเซอร์ไพรส์เล็กๆตอนที่บิลลี่ได้ตายไปในร่างของชาแซมนั้นผมก็มองออกครับว่ามันคงไม่ตายจริงหรอกไม่ตายจริงหรอกเชื่อผมที่มันไม่ตายจริงแต่แล้วก็เห็นการฝังร่างของบิลลี่เฮ้ยมันตายจริงว่ะมันตายจริงๆหรือวะเนี่ยและสามพี่น้องแอตลาสก็ตายไป2คนเหลือแต่แอนเทียครับก็เลยถามแอนเทียว่าจะทำอย่างไรต่อกับที่นี่แอนเทียก็บอกว่าคงทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะเทพได้ตายหมดแล้วยังเหลืออีกคนจู่ๆวันเดอร์แมนก็โผล่มาครับแบบว่าอะไรวะเนี่ยนางก็ใช้พลังจากไม้เท้าด้วยการที่นางเป็นลูกสาวของเทพแอตลาสด้วยอีกคนมาทำการฟื้นฟูอาณาจักรด้วยเวทมนต์ของไม้เท้าจนทำให้ปราสาทที่แอตลาสกลับมาสวยงามอีกครั้งและบิลลี่หรือชาแซมก็ฟื้นจากการตายด้วยเช่นกันกูกะแล้วว่ามันไม่ได้ตายจริง ซึ่งโดยรวมอย่างที่บอกครับ มีอีกหลายประเด็นที่ดูแล้วรู้สึกเสียดาย ที่หนังฮีโร่ชาแซมในภาคที่ 1ทำไว้ดีมากๆ ในภาค 2 กลับทำเละอย่างเหลือเชื่อ ผมออกมาจากโรงภาพยนตร์ สิ่งแรกที่ผมคิดในหัวก็คือทำไมกูไม่ดูจอห์นวิกวะ ก็นั่นแหละครับ หวังมาก ความผิดหวังก็เยอะพอสมควรเช่นกัน สำหรับคะแนนเรื่องนี้ผมให้ 4 เต็ม 10 ครับผมมองเรื่องนี้ควรจะจัดอยู่ในโทนเดียวกับทอ4มากๆ ซึ่งทอ4เป็นหนังที่สนุกมากๆครับ เนื้อหาดี ตัวร้ายก็มีปมให้น่าสนใจ แต่มาพลาดตอนที่เอาเด็กๆมาเป็นกองทัพท้ายเรื่องนั่นแหละครับ ผมนี่แบบ แบบนี้ก็ได้หรือวะ จนแม้กระทั่งนักแสดงยังบอกว่า เขาเองก็รับไม่ได้กับบทนี้ มันกลายเป็นหนังตลกมาก มากจนเหลือเกิน ขาดความน่าเชื่อถือไปเยอะเลย ก็นั่นแหละครับ ชาแซมก็น่าจะอยู่กลุ่มนี้ด้วยไม่ต่างกัน เอาละครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า จริงๆมีเยอะกับเรื่องนี้ เยอะจนรู้สึกผมพลาดมากๆ และยอมรับนะครับว่าผมแอบหลับด้วย ผมดูๆอยู่ ผมจำไม่ได้ว่าผมหลับตอนไหน มาตื่นอีกทีหนึ่งตอนที่ชาแซมกับเอสเพล่าคุณป้าจอมเวทนั้นมานั่งกินเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายเพื่อมาต่อรองกับชาแซมด้วยกัน แบบตื่นมาเจอฉากนี้พอดี อะไรวะ โอเค งั้นขอตัวลาไปก่อนละกัน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ